คือยังเง่งๆน้อยหนึ่งเนาะนี่ไปได้ได โอ้ลองตำหัวกันเด้อ <laughs> ปัวไอ้ห่วย สิบ่ได้พิษกันบ่ซั่นนั่นน่ะ ทำปวกเนาะ
ดีแบบนี้นี่เองที่มีหลายคน
คือปวกกับมุนงามอะฮะมันขดซอยกันคุยอาหาร
คือว่าไวว่องไวและเฮ็ด
แม่น ขดอาหาร น้องไก่ทองก็ออกกำลังกายบัดนี้มันหนาวแฮงเต้นเดาะเต้นดอง ดีใจบ่ <laughs> ดีใจเออเป็นน้ำบาดาล อ้าวน้องพี่น้องสารภาพมาตอนนี้โอ้ยพี่น้องเนาะ อากาศพี่น้องมื้อนี้โคตรหนาวเลยเนาะ หนาวจนเย็นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยคือฝนสิตกแต่บ่ได้ตก มื้อนี้เย็นแฮงพี่น้องเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็ขอกลับทักทายสบายดีพี่น้องสบายดีมาพบมาเจอกัน ช่วงตอนสวยๆพี่น้องเนาะอ่าเข้ามาเฮือนน้องไก่ทองคือมื้อนี้ก็มีโปรโมชั่นเนาะพี่น้องเออน้ำบาดาลพี่น้องเข้ามาเจาะ อ่าเฮือนเพิ่น แล้วพี่น้องเนาะ โอ้เฮ็ดหยังเด้เนี่ยสบายดีสบายดี
สบายดีนึ่งข้าว
สิข้างหยังอันนี้ หนึ่งเข่าบ่โอ้ข้างหนึ่งเข่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้างเจาะน้ำบาดาลสบายดีคนน้อย
โดย สบายดีนะสบาย
สบายดีคนน้อย
สบายดี
<laughs> สบายดี สวัสดีน้องไก่ทองเอ้ยพี่น้องเนาะ สวัสดีเด้อทางนั้นเด้อ <laughs> เฮ็ดกินหยังมื้อนี่
เจาะน้ำแล้วก็เฮ็ด ไก่หั่น
โอ้ต้มไก่เพิ่นเนาะโอ้ ละไก่เลี้ยงยังบ่หรือไปซื้อหรือจังใดนี่
ไก่เลี้ยงนี่แหละ
โอเค อ่าบุตรฟอนบ่ตกเนาะ หนาวเลยเนาะ <laughs> คือสิหนาวแล้วนี่บ่มีผ้าเด้
ตก
เออ ฝนตกเปียกเบิดเลยผู้ทางนั้นมาแต่เอาน้ำ น้องอันนางน้องปุ้ยไผขับรถอะนะ
ลูกเคย
โอ้ลูกเคย ขับรถ โอ้มีหมักถั่ว
เลย
อ่ากินหมักถั่ว กินกระต้มไก่มื้อนี้
ตกไก่เด้น ไก่ สี่โต
ไก่สี่โต
แต่ว่ากิน ตัวหนึง
โอเคเอามือละตัว ไปไปขาบาทเดียวโพ
เลย
<laughs> เออไก่แล้วก็งามอยู่ หนาวน้ำหมอกแล้วเนาะพระใช่
เลย
น้ำหมอกเย็นซับ อย่ามันใครกลัว บ่มีบ่อนนอนพี่น้องเอ้ย ถือว่า กบดันไปท่า โอ้มาแล้วต้องนะโว้เกือบเหยียบมาหน่อย คนน้อยขุดยังได้สะบัดดุแท้ฮะ แม่ติ้วพี่น้องเนาะเอ้ย ไปพี่น้องลงไปเบิ่งว่าไปเฮ็ดน้ำบาดาลต่อพี่น้องเนาะ โอ้สร้างน้ำบาดาลเฮาพี่น้องเอ้ยกำลังขุด สบายดีเด้อสร้างเด้อ
เออสบายดี
<laughs> โดยโดยโดยโอ้น้ำบัดไก่เนี่ยเนาะจักหน่อย
อืม
จักสิลงจักแมตเด้อนี่ ฮอด เป็นดินหมักหินเนาะ
อืม พระลานหิน
พลานหิน
เออสวนนะก็สวนนั่น
ยามหนาวพี่น้องใครเนี่ยบ่แดด ยามร้อนแดดโห เป็นไข้ร้อนแต่ว่ายามหนาวไคอยู่พี่น้อง บ่ร้อนแดด คุยน้ำมาแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ ท่อพุ ท่อ ทุกน้ำมา หญ้าหญ้ายังใหม่อยู่เด้นี่ อ๋อท่อเพิ่นเตรียมมาแล้วเนาะ <coughs> แถวนี้ก็สวัสดิ์เสวยดีพี่น้องเนาะถือว่าแบบดินนะ คักอยู่เด้พี่น้องเนาะบ่อนนี้ก็ได้ เอ่อบ่อนบ่อนบ่อนหาเห็ดหาพื้นพี่น้องแถวนี้ หาเห็ดกับทางน้องๆอันน่ะกัญญาเพิ่นลงไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แถวนี้แหละเขตแถวนี้เนาะคักอยู่คักอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้น้ำมาแล้ว อ๋อโธ่ อาบน้ำนำบ่ ก็เรียกว่ามีแนวปิดอยู่บ่ มีบ่ปิดฝา
นี่อันนั้นอันที่จะพาเดียว
<laughs> สวัสดีพี่น้องแน่
โดยสบายดี
สบายดีสบายดี โอเค เออสตาร์ทแล้วไปได้ สบายดี โอ้ มาอีกแล้วงานหนึ่ง <laughs> มาอีกสามงานแล้วเนาะสามงานเรียนติดสามงานเรียนติดแล้ว เมื่อกี้นี่ไปทางไอ้แพ้เมื่อกี้นี่หรือว่าบ่ทอนหันบ่
บ้านตังไว้
อ๋อไปต่างวายสี่งานหางานแล้วเนาะยามนี่งานหลายแล้ว
ปล่อยไม่ได้ก็หนังนะปล่อยมันจับรถมันจะตามก็หาย
อ้าวไปหน่อยหมุนแล้วหมุนแล้ว เจาะแล้วเจาะแล้วสบายดีบ่พร
สบายดีบ่น้อง
หนาวหนาวมื้อนี้เนาะบ่ต้องมีฝาปิดก็บ่มีฝาปิด
เรื่อยๆน้องไก่ทอง
อ๋ออันนี้เอื้อยกกเพิ่นบ่เฮ็ดจั่งใด
เรื่อยคนใหญ่
เอื้อยคนใหญ่เนาะอ๋อเพิ่นคือจั่งแหย่งๆหน่อยหนึ่งเนาะนี่เป็นได้ใด
มื้อนี้คือมาคนเดียว
สอนขี้เหงื่อออกไปหน่อยเนาะนี่สอนขี้เหงื่อออกบ่มันตันท่อติบ่
เออเส้นใจ
คำสอนละหวกเนาะ
<laughs> สอนสอนละพวก
มันสิลงเข้าไปตันนั่น
เออ
โอ้อัน โอ้น้ำนี่
แม่นแล้ว เออแม่นแล้ว
สำเนียงเมืองอัศพรมันจะมีเป็นสำเนียงแต่ละพื้น
มื้อน่ะเพิ่นมาจักคนวะมื้อน่ะสามคนสี่คนเนาะ
ชอบ
มื้อน่ะมาสองคน
แก้ม
อืม ตัวนี้มีฝาปิดมาฟิตมีเบอร์สองบ่ฝาปิด ตัวนี้บ่มีตัวนี้มีบ่ เออ
มาหน่อย
อาบน้ำไปน้ำ ตักเลยทั้งอาบไปน้ำ โอ้ลองตำหัวกันเด้อ <laughs> ปัวไอ้ห่วย สิบ่ได้พิษกันนี่บ่ซั่นนั่นน่ะ
อะไรกลางนี่จะ
อ่าตัวทางน้องๆเพิ่นพี่น้องเนาะ ออกแรงออกแรง
ช่วยผ่า
ไปบาดนี่ไปตักน้ำต่อ อ่ะพี่น้องไปเปลี่ยนบรรยากาศบาดนี้ รอโซเฟอร์โซเฟอร์ทานเนี่ย <laughs> ผู้โดยสารครับผู้โดยสารใหม่เท่าไรค่าปี้ <laughs> ค่าปี้เท่าไร <laughs> ไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องว่าน้องสิไกลบ่เนาะเพิ่นไปตักอยู่ไส บ่มีบ่อนจับพี่น้องเอ้ยสมมุติว่าใส่เลขนี่สิบ่หงายทวนบ่นี่ <laughs> ได้นั่งลงเลยเนาะ อ๋อตีมันจูกันเลยก็ นั่งลงก่อนบ่พอเด้อข่อยบ่ไหว
ตัวนี้ใส่เลขสิบสาม
โอ้เร็วๆๆๆ จับใหม่จับใหม่
เออได้ได้จับ
อันนี้ครึ่งอันนี้มันมีน้ำแน่มันสิครึ่งได้บ่เนี่ย <laughs> ตายบ่เลยใส่เลขซาวเลยซูเปอร์เลขซาว แต่จับคานไม่ได้บ่พอนี่ดิ ตกลงจักสิว่าจังไดเนาะ รถไถเหยียบแล้วแอวหักไปห้อยบ่ได้เลย โอ้น้องกระท่องก็อยู่ทางหน้า จับคออันนั้นน่ะบ่าวเพิ่นบ่ล่ะจับคอไผล่ะ <laughs> คอซูเปอร์
พอพี่อ้าย
เออพี่อ้ายเอาเพิ่นเออพี่อ้าย ตัวน่ะบ่าวว่าบ่ถึก คอพี่อ้าย เฮ้ย ลงห้องแล้วพี่น้องบัดนี้ แรงไว้บ่ได้ดอกยันสุด โดยสารตกรถ
ตีเบาในจังไรเด้อ
อ๋อ ไปสิฮอดแล้ว
แถวนี้นะ
แม่นบ่น้องนี่เนาะ
อ่ะ
ฮอดแล้วพี่น้องบัด อ๋อน้ำในแคมป์
เจ้าเด้อพี่เด้อ จำมาเรื่อง ตั้งซองเจ้า
อ้อ ตก อ๋อ ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ลือบอกส่งสบาย
อืม บาย
ขอใจด้วย
ตักแล้ว หลายคนช่วยกัน ก็บ่เมื่อยเออต่อกันนั่น
ตะเกียฮะ
ขับถอยเข้าไปใกล้ๆนี่สบายอยู่ เข้าไปก็ติดตัวนั้น
น้ำมันแหงเด้ มันเองยามตอน
มันเองวะ
มันเงี่ยงน้ำมันเงี่ยง คุยมันเงี่ยงบ่เต็ม <chuckles>
เราพอระยะก็ได้ สักทีเลือกมากมาก
พี่น้องเพิ่นหลายคนพี่น้อง
แม่น
ช่วยกันก็ถือว่าแล้วไวนะ
แม่นๆ
เออ
ส่ำปวกเนาะ
ดีแบบนี้นี่เองที่มีหลายคน
ส คือปวกกับมดง่ามหั้นแหละมันขนช่วยกันขนอาหาร
คือว่าไวว่องไวได้เฮ็ด
แม่น ขนอาหาร
หลายคนมีความเพียร
จนลายตาญ้อนนั่นน่ะ แต่เพิ่นบ่ได้สิหัวตำกันเนาะ <chuckles> หัวตำกันโป๊ะ อืมน้องไก่ทองก็ออกกำลังกายบัดนี้มันหนาวแรงเต้นเดาะเต้นดอง ดีใจบ่ <chuckles> ดีใจเออเป็นน้ำบาดาล
พอเลย จะละลักไว้เลย
คุน้อยพอดีคุส่ำนี้ คุใหญ่หลายมันหนักเมื่อยไว ส่ำนี้พอดีแหละคุน้อย
จนบกเนาะแม่นบ่แต่ก่อนอยู่เนาะ
<chuckles> น้ำก็จะบกเขาให้หัว <laughs> เพื่อสะอันนั้นแล้ว ก็จะมาจอบเบิ่ง
มาเอาจากเที่ยวแหละ
สาม
สามเที่ยวเนาะ
สามนะ พุทธะปลาเลยเนาะ เจ้าน้องเขามาเบิ่งเอาแล้ว
แหละเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
น้องไผอันนี้ เอาได้อยู่ติ
น้องพี่เนาะ
น้องรวม
น้องรวมบ่เออ
บ่แม่นรวมแบบมันเศษเสี้ยวอันน้องข้างทางอัน
เออเนาะ
เอาละ
ได้อยู่ดอก
เต็มเยอะ น้องคุยเต็ม
เฮ็ดมีแต่กระปุยบ่หลายเนาะ
คุยน้อย
โอ้ยโอ้ยพันอยู่สองสามพันครับอยู่ก่อนยังมีพื้นที่ใส่บักละลายอยู่
อืม
มาเปลี่ยน
ดีมาบ่ได้บ่ เอากระปุยตัวพัน
คะแนนบ่แดดคำแดดนะโก้ย
ลาเลย
รถแก่บ่ได้
กินจอนไปกิน เปลี่ยนมา จะไฟมาไงคน
หนาวกับแดดตัวใดดีเอ้าสิถาม มักแบบใดมักแดดหรือมักหนาว แบบนี้บ่
มักแดด
มักแดด
เลย
โว้ แดดมันร้อนเด้ เป็นไข้เป็นหนาวเด้ สงสัยบ่มักหนาวเพิ่นว่า เออ
ปลาจุ เต็มกี่วะ
เป็นทองทาง
เต็มเรียบร้อยแล้ว
จะได้จะ
อ้าวมายังธนศักดิ์ส่งบ่ ยังคือไปอยู่หั่นน่ะ ซัก
เราก็ได้
ซักส่งแล้วบัด ส่งเปื้อนขี้ดิน
พี่น้องพี่พ่อครับพี่เพื่อน
ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่บ้านพุ่นแหละอยู่กันพุ่นแหละ อ่ะเนาะพี่น้องก็ไปเจอกันอยู่เฮือนพุ่นแหละ บางทีก็สิเป็น อี พี ต่อไปเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเจาะฮอดฮอดจักเม็ดจักเม็ดแล้วเนาะตอนนี้ถือว่าทางบ่าวน้อยก็สิเอาคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องรับรู้รับฟังนำกันพี่น้องเนาะถือว่ามื้อนี้ทางน้องไก่ทองเพิ่นก็ได้น้ำบาดาล มาเจาะเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะเออก็ยินดีนำครอบครัวเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะไปซะพี่น้องพบกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี